ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ กับดิฉันอาจารย์คณิตสัมพันธนาการคนสวยวันนี้เราจะมาติว A-Level สำหรับพี่ม .หก กัน บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดได้เทคนิคกลับไปแน่นอนค่ะอย่ามาตั้งใจด้วยกันนะ กลับมาอีกครั้งสำหรับการติว A-Level ภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กับอาจารย์คณิตสัมพันธนาการคนสวยหน้ามาเต๋อผมเต๋อบ๊อบเต๋อเลยค่ะมาลุยกันเลยกับ situation ถัดมาค่ะ At the end of biology class คือที่ไหนกันคะลูก เพิ่งเรียนอะไรกันมา biology bio วิชาอะไร Yes วิชาชีววิทยา ว้าว เออ คราวนี้เกี่ยวกับแบบใกล้ตัวมากขึ้น ในโรงเรียนเรียนเสร็จก็ต้องออกมาคุยกันหน่อย Teacher กับ Student คุยกันค่ะ Teacher เขาว่าไง Okay for homework please go online and find five more interesting facts about the human brain. Next class we'll share them in groups and work on presentations. ครูพูดเลยอ้าวสำหรับอะไร homework อ่าวันนี้นะเด็กๆค่ะสำหรับการบ้านค่ะ please go online คือให้เด็กๆไปทำละเออไปเปิดเว็บพูดง่ายๆก็คือไปเปิดเว็บไปค้นหาข้อมูลใช่ไหม and find five more interesting facts about human brains. Facts คำนี้แปลว่า ข้อเท็จจริงนะคะ จดไปด้วย ถามคำถามบ้านๆ เอาแล้ว ตอบกันได้ไหม เออ ข้อเท็จจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จอ่า <laughs> ข้อเท็จจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ใครตอบจริงยกมือ ใครตอบเท็จยกมือ เฉลยคือ ไม่ถูกสักข้อค่ะ อ้าวทำไมล่ะ ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงมันจะต้องเป็นจริงได้เพื่อพิสูจน์ถูกต้องไหมแปลว่าข้อเท็จจริงมันอาจจะยังไม่จริงก็ได้ เราก็ต้องไปพิสูจน์ถูกต้องปะนะคะอ่ะเขาบอกให้ไปหาข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับสมองมนุษย์เนี่ยอีก ห้า อย่างด้วยกันแล้วคาบหน้าค่ะ เราจะแชร์ them in group คือมาทำอะไรกัน มาแชร์กันคือมาเอามาพูดคุยกันในกลุ่มแล้วหลังจากนั้นเราจะ work on presentations ค่ะ เราก็จะมาทำงานนำเสนอในคุณครูมปลายชอบให้นำ present ถูกต้องไหมนักเรียนค่ะ พูดอะไรไม่รู้แล้วเป็นคำถามหมดเลย นักเรียนก็ถามครูครูคะ อะไรไม่รู้ ครูก็บอก sure แน่นอนยังไงแน่นอนยังไง And if you find a short video clip และถ้าหนูหาคลิปสั้นๆได้ you can use that too ถ้าเจอคลิปสั้นๆ ก็เอามาใช้ได้เลยนะคะอ้าวเพราะฉะนั้นเด็กน่าจะเป็นการถามอะไรสักอย่างถูกต้องไหมเพื่อเป็นการถามว่าได้ไม่ได้โอเคไม่โอเค แล้วครูก็ตอบว่า sure ได้เลย แล้วเป็นการเน้นด้วยว่าถ้าจะเอาคลิปวิดีโอมาใช้ในการ present ก็ใช้ได้ด้วยค่ะ เออ ข้อ ห้า เราจะใช้ประโยคไหนที่เข้ากับสถานการณ์ เกี่ยวกับการถามเรื่อง present ดีคะ เราพูดถึง present อยู่ถูกต้องไหมเออ ข้อที่ต้องตัดคือข้ออะไร ข้อ สาม ค่ะนะคะ เพราะครูสั่งให้ไปเตรียมทำ presentation ถูกไหมเออ แต่อยู่ดีมาบอกจะมาเฉลยคำตอบที่ถูกต้องสัปดาห์หน้าไหมครับคุณครู ก็ไม่ได้ถูกต้องป้ามันไม่เข้าเขากัน ต่อมาอีกอันหนึ่งคือข้อ หนึ่ง ค่ะ Is it okay if we take a break now? ครูถามอ้าวเนี่ยหมดคาบแล้ว แต่อยู่ดีก็ถามครูว่า ขอเบรกได้ไหมคะครู เอ้า มันไม่เกี่ยวกับงานถูกไหม เราเหลือ สอง กับ สี่ ค่ะ เฉลยข้อไหนดีถึงจะเข้ากับ บริบทของงานมากที่สุดลูก ตอบข้อไหนดีคะ Very good ตอบข้อ สอง ค่ะ Can I use slides for this assignment? ขอ ขอในงาน present หนูขอใช้สไลด์ในการ present ได้ไหมเออ ครูก็เลยบอกว่า เออไม่ต้องใช้แค่สไลด์ใช้วิดีโอได้ด้วยนะคะอ้าวไปต่อข้อ สี่ เลย Should we answer the questions in complete sentences? หนูต้องตอบเป็นแบบเต็มประโยคไหม ตอบสั้นๆได้เปล่า ก็ไม่เกี่ยวถูกต้องปะนะคะ อ้าว